เอาเรามาเจริญมรณานุสติกัน คุณเคยตาย
คุณรู้ไหมคุณนั้นเคยตาย คุณเคยตายเคยตายแต่ลืมไป คุณเคยตายเคยตายมามากมาย พอใกล้ตายใกล้ตายไม่คุ้นสักที กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตายตายกลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตายตาย อย่าทุกข์ใจใครๆก็เคยตาย เตรียมตัวตายกันดีกว่านะ ทำใจใสๆแล้วนึกถึงพระ ให้พระนำทางไปสู่สวรรค์ คนคนคนก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตายตายคุณคุณคุณก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตายตายกลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตายตาย สร้างบุญกันเถิดนะครับนึกถึงพระกันเถิดนะครับ แล้วคุณ จะไม่กลัวตาย คุณรู้ไหมคุณนั้นเคยตาย คุณเคยตายเคยตายแต่ลืมไป คุณเคยตายเคยตายมามากมาย พอใกล้ตายใกล้ตายไม่คุ้นสักที กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตายตายกลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตายตาย อย่าทุกข์ใจใครๆก็เคยตาย เตรียมตัวตายกันดีกว่านะ ทำใจใสๆแล้วนึกถึงพระ ให้พระนำทางไปสู่สวรรค์ คนคนคนก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตายตายคุณคุณคุณก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตายตายกลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตายตาย สร้างบุญกันเถิดนะครับนึกถึงพระกันเถิดนะครับ แล้วคุณ จะไม่กลัวตาย
ก็ต้อง นึกกันทุกวันที่จริง ที่ แนะนำให้ บอกกับตัวเองว่าเราตั้งตายแน่เป็นหนึ่งในการบ้านข้อไหนนะจ๊ะ
ข้อ 6 ข้อ 6 ครับ
ข้อ6ว่า
คือเมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่ง กับองค์พระ1 นาที ใน1 นาทีนั้น ให้เรานึกว่า เราโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่
ที่จริงนึกวันละ2 ครั้งกันนั่นแหละ ตายแน่ตายแน่นะอย่าไปเอานาน นึกตอนหลับตาทีหนึ่งลืมตาทีหนึ่ง หรือหายใจเข้าทีหนึ่งออกทีหนึ่ง วันละ2 ครั้ง วันละตายแน่ตายแน่ ยามใดที่หลับตาใครนึกว่าตายแน่ตายแน่ ยามใดที่ลืมตาเราก็ต้องตายแน่คิดกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ จะทำให้เราขวนขวาย ในการสร้างบุญกุศลได้อย่างดีเลย จะทำให้เรามีแรงฮึดแรงฟิตในการสร้างบารมีโดยไม่หวาดหวั่น ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเลย การเจริญมรณานุสตินี่มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว จะทำให้เรา นั่งธรรมะก็สบายสบาย จะตั้งใจนั่ง จะรักษาศีลก็จะตั้งใจรักษาศีล จะทำทานก็จะตั้งใจทำทานเพราะรู้ว่าอานิสงส์ของทานศีลภาวนานั้น จะส่งผลให้ ใจเราใสๆละโลกละไปดี ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ซึ่งเป็นที่เสวยผลบุญ ที่เราได้ สร้างตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ อย่างยาวนานทีเดียว แล้วมาเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ทานศีลภาวนาที่ทำไว้ก็จะส่งผลให้เรา มีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติและก็มีคุณสมบัติ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีอย่างดีเยี่ยมเลย อย่างไรเนี่ยเราจะต้องสร้างบารมีกันไปอีกยาวนาน เพราะชีวิตมันไม่หมู ว่า ตายทีเดียว แล้วก็มี พระผู้เป็นเจ้า อะไรต่างๆเหล่านั้น จะโปรดให้ไปอยู่ด้วย ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถ้าตั้งสมมติฐานเอาไว้ปลอบใจตัวเองแล้วก็ได้ หรือปลอบใจคนอื่นที่ไม่รู้หรอกได้ มันเหมาะสำหรับในยุคที่ยังไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น คือคนที่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตอย่างสมบูรณ์ ยังไม่บังเกิดขึ้น ก็จะ แนะนำอะไรก็ได้ที่ปลอบใจปลอบอกปลอบใจ ทำให้ใจเราสบายๆหรือมีกำลังใจทำความดีในระดับหนึ่งก็ทำไปเถอะ แต่ยุคนี้ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้ว แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วแต่ว่า คำสอนของพระองค์ยังอยู่ ถูกเก็บรักษาไว้โดยพุทธบุตร ได้รักษาเอาไว้เพื่อจะสืบทอดคำสอนนั้นประดุจพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เราก็จะต้องปฏิบัติตามคำสอนนั้น นี่เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้อง สอนตัวเราเองให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ